สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันชนิดนันท์ในเจาะข่าวร้อน ร่อนข่าวลึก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  Angel Society ประกาศเตือนหญิงไทยช่วงสงกรานต์นี้ระวังคิ้วหาย เหตุพบกระเทยบางกลุ่มต้องการล้างแค้นชะนีด้วยการผสม Make Up Remover ลงไปในน้ำที่จะใช้เล่นสงกรานต์วันหญิงไทยจะเผยหน้าสด ขออภัยค่ะ หน้าสดค่ะ Angel Society หวั่นปีนี้เก้งกวางคึกคัก หลังเข้าเรียนคอร์สกับ Angel Society หวังเบียดชะนีขึ้นคาน คาดหนุ่มไทยจะหันมากินกันเอง เตือนหญิงไทยควรระวังหันมาเรียนแต่งหน้าให้มากขึ้น ช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะ พบกันใหม่เมื่อไม่อยากหน้าสดกับดิฉันชนิดนันท์ในเจาะข่าวร้อน ร่อนข่าวลึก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  ปืนฉีดน้ำต้องได้เหรอ
คือเสริมประสบการณ์นะ
สงสัยสงกรานต์
ตอน ไฟไฟปิดแล้ว